มาเบิ่งเอ้ย ปาด
สวัสดีครับ เป็นยังแม่
เป็นอย่างเอ้ย
กูกัน
กันเห็นอย่างอ่ะ
คุณรอแท้
เบิ่งไกลๆ
เดี๋ยว
เป็นแปลก
โอ้เป็นแปลกๆคนบอกเอาเบาเลยจ้าเบาเลย
ได้นำตัวครับ
ๆสวัสดีครับผมนายทศวรรษวังสรรค์ครับผมชื่อเล่นชื่อว่าลีโอครับผมวันนี้มาสมัครน้ำแม่พรพิรดีกับ พี่มาโนบครับผมเพชรลำเพลินปีที่5ปีนี้ครับผมมาในผลงานเพลงบอลเจ้าพ่อพระลาน
เดี๋ยวอย่าเฝ้าร้อง
เอา
ให้ซอนเนี่ยเปียงกันนี่แม่เนาะ
ถามบ้านเกิดเมืองนอนซะก่อน
เออ
ยังมาใกล้ๆเอ้ยยังมาใกล้
ใกล้บ่ได้ใกล้คนรอบ่ได้มันสิซอดข่อย
มาจากในเมืองขอนแก่นนี่แหละครับผมบ่ไกลบ่ไกล
ขอนแก่นบ่ไกล
อำเภอเมืองขอนแก่นขอนแก่นแดนดอกคูณเสียงแคน
แม่นครับผม
ซุ้มรวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวเมืองขอนแก่นเหรียญทองโอลิมปิก
เอาให้มันจบ
บ่หก
ผ่านหรือเปล่า
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ
โอ้ยให้ฟังเสียงซะก่อน
เอาติ
นะครับ
ครับผม
วันนี้น้องลีโอเคยตอนนี้เคยเดินสายกับวงอะไรหรือเปล่าหรือยังไงคะ
ไม่เคยครับผมเคยแต่ไปออดิชั่นวงหมอลำครับ
ไปออดิชั่นวงหมอลำ
แต่ยังไม่เคยร่วมงานกับวงหมอลำ
ใช่ครับผม
โอ้ยเอาโหลดเปียงนึง
เออ
วันนี้น้องลีโอมาในผลงานเพลงอะไรคะ
วอนเจ้าพ่อพระลานชัยครับผม
วอนเจ้าพ่อพระลาน
โอ้ยวอนพ่อพระล้านชัยบ่ต้องว่อนหรอกว่อน
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
วอนเจ้าพ่อพระลานชัยจากน้องลีโอเชิญครับ
น้องเราขาวยับมากมึงอย่าไปยืนใกล้เขา
ยืนได้ยู่แม่ยืนโลด
มึงอย่าเอิ้นแม่แม่
เอื้อนยังเธอนะ
เอิ้นเอื้อย
ครับ
เอื้อยครับ
โอเคโอเค
ลองเอิ้นมากระดูเอื้อยครับ
เอื้อยครับ
โอ้ยสุด กระเป๋าเจ้าที่ใส่แม่
เข้าเป๋าคุณมิตรยาเบาหวาน
วอนเจ้าพ่อพระรานชัย
ขันหัวหน้าว่าเอาดอกจันโปดดาเลย
โอ้ย โอ้ยละวาสนา ของอายสิเน สิพิเนนา ใส่ผู้ใด โอ้ยเดนอ โอ้ยละเล นาน ลามือหนึ่งชายยืนให้อยู่ริมบึงพลานชาย บนน้ำอ้อมก่อแกง ไปเบิดแห้งบ่พอสู่มาเยือนให้อยู่ล้อบึง แสนลำเพียงย่อมือไหวสามทีกราบเจ้า พอ แล้วแม่เลือเจ้าได้ยินบ่ว่าชายกอดเขาให้หาเจ้าอยู่ล้อบึง ฝากไปถึงภายคนนั้น ให้ดนใจ เด้อเจ้าพ่อ และโยฟ้าสดดีต่อและได้ยินเสียงโนโลเอ็นโอ้ยเชิญเจ้า แม่เลตาเอาเขินโอ้ยเชิญเจ้าโอ้ แม่เลตาเอาเขินโอ้ยเดโน โอ้ โอ้ยละเล นาน โจ ลูกฟอนใส่กันเด้อ
ได้จ้า
โอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนละจรอย่าเป็นอันกินอันนอนอย่าเป็นอันกินอันนอนคมใจคนจรให้กับเมื่อร้อยเกินฝากใจกับเสียงลำเพลินบ่าวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครเสียงอ้ายนั่นไงส่งตามสายลมไป โอ้ยเดนังสาธุเด้อขอจงอมอมคาถานะป่องอมคาถาที่ท้องอนำป่องขึ้นเทียนดินพระล้านแก้วเบิ่งเฮืองแล้วแต่นี้ช่วยเทียเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์กดไว้เป็นนิดอนุกนอนขอพรให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรแล้วไม่เคยเข้าคลาวเป็นดาวและเป็นเดือนส่งเลือกเคียงคู่หงทอดทิ้งฝูงกาอยู่กงเลือมท้องทุนอาให้กินน้ำตาอยู่หลังยังมีช่วยเทียเจ้าพ่อมเหสักช่วยตามขอดักให้ก็มาเด้อไว้ช่วยเธอเจ้าพ่อวลานชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวชายเด็กเกี้ยวบ่เคยเลี้ยวแล้วมองหีจะจ้องค่อยพอชายเด็กเกี้ยวบ่เคยเลี้ยวแล้วมองหีจะจ้องค่อยพอเนาะถ้าคนจากบ้านนาแล้วแต่คอยทุกบ่น้อยเปรียบใส่ภูเขาก็ยังบ่มังไปละบ่สร้างอะไรใครนอกใครเขาปล่อยเขามานเมื่อน้อ้อยน้ำตาลไม่ห่วงบ้านเสียเลยใจเอ๋ยมันช้ำมาชอกวอนจะพ่อจะบอกและให้เขาขึ้นมาหน้าวังไว้แนวบ่มีคนไทยเขาเสียเอินเป็นป่าจงกะมาพี่เพื่อนและเคลื่อนบ้านเก่าเฮาก้มกับเจ้าองค์พ่อมเหสักมอนเป็นลักเธอมิ่งเมื่อยน้ามาเอิญมิ่งเมื่อยน้ามาเอิญ ขอบคุณครับ
โอม
โอมหยัง
โอม
โอมหยัง
เออ เสียฉันโหลดฉันสิโอ บอนเจ้าพ่อบึงพระลานชัยจากน้องลีโอค่ะ
ครับ
คันหัวหน้าบ่เอานะ กูโพสต์ด่าหัวหน้าแล้วอีส้นของซื่อๆซะ เอาเมีย
เออ
มึงลองมาหัวหน้าเสียว่าเอาเดี๋ยว
โอ้ย แต่ก็
สาธุเด้อ หัวหน้าเพชรลำเพลินมาเอานะแม่ จะไปอยู่เพชรลำคาญมา
อ่ะ เราดูค่ะ ส่งไมค์ไปทางนะคะ คอมเมนเตเตอร์นะคะ
ค่ะ
คุณแม่พรค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องลีโอ
สวัสดีค่ะ
ว่าแม่นเจ้าออกมา น้อง
น้องลีโอ
น้องล่วงเขาออกมา
เขาบ่เอาเด้น้องสร้าง
อ้าว ว่าฉันเขิน
นะคะ น้องลีโอ มาจากจังหวัดใดลูก
ขอนแก่นครับผม
ขอนแก่น
แม่นครับ
น้องลีโออายุกี่ขวบเนี่ย
21 ขวบครับผม
อ๋อ 21 ขวบนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็สโลแกนของเพชรลำเพลินก็สิว่าวัยรุ่น พลพ คอลำเพลินขนาดแท้
พอเศร้าเหรอได้อีชนมึง
ล้านเปอร์เซ็นต์ อีหยัง บ่ทันได้แล้วตี ลูกไผ่ข่อยนี่โพดแล้วเด้เนาะ นะคะ น้องลีโอ อายุ 21 ปีนะคะพี่น้อง คอมเมนต์ โอ้โห สุดยอดเลย คอมเมนต์ดีมากเนาะ พี่น้องเป็นยังไง พี่น้องในคอมเมนต์เฮานะคะ ใครคิดว่าน้องลีโอ น้องลีโอนี่ น้องลีโอสิมาประมาณว่าเบอร์ 1 ไหมพี่น้อง กด 1 บ่พี่น้อง กด 1 มาเนี่ย พี่น้องกด 1 แน่ รับ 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 พุ้นน่ะ ปุ้ย พี่น้องกด 1 ให้แน่เด้อ
ถ้าใครนะคะ ชอบน้องลีโอกด 1
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ กด
เบอร์ กด 1 ถ้าชอบหนูกด 4 นะคะ
โอ้ย มาศูนย์เนี่ยนะคะ น้องลีโอมาจากขอนแก่น อำเภอหยังก่อนลูก
อยู่ในเมืองครับผม
โอ้ อยู่ในเมืองเลยเนาะ ไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านเวทีหมอลำใหญ่
เคยแต่ไปออดิชั่น เคยแบบได้ขึ้นเวทีบ้างสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ ใช่ ก็คือว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาเวทีเพชรลำเพลินเนาะลูกเนาะ
ครับผม
นะคะ ก็ป๊าด พี่น้องกด 1 บักหลายนะคะ ก็บ่มีที่ติเด้ สิว่าจังใดเหรอ ก็เหมือนมืออาชีพอะ ก็เหมือนมืออาชีพเนาะ ก็โอเค สำเนียงลำก็ได้ พี่น้องเพิ่นว่าเป็นหมอลำซิ่งมาก่อนบ่ว่าซั่น
ไม่เคย เคยแต่แบบรับงานในมอจังซี้ครับผม เรียนอยู่ มข. เนี่ยครับผม ก็รับงานในมอ ฮ้องเพลงแหน่จังซี้
แล้วตอนนี้ลีโอยังเรียนอยู่หรือเปล่าลูก
จริงๆ ปีนี้ดรอปไว้ปีหนึ่งครับผม อ๋อ ปีหน้าก็สิกลับไปเรียน
ดรอปไว้
แม่นว่าสิแบบมาเดินสายนำหมอลำจังซี้ครับผม
อยากมาหาประสบการณ์ อ๋อ
แม่นครับผม
ค่ะ นะคะ แล้วคิดว่าน้องลีโอคิดว่าวันนี้ตัดสินใจมาเพชรลำเพลินแล้วมาออดิชั่นเนี่ย คิดจังใดลูก เอาแม่ถามก่อน เปิดใจหน่อย ให้พี่น้องเพิ่นชื่นใจนะลูก วันนี้มาคิดว่ามาแบบกี่เปอร์เซ็นต์
เต็ม 100% ครับผม
ว้าว เห็นบ่พี่น้องเฮานะคะ วันนี้ก็แม่ก็ได้ยินแบบว่าน้องๆ ที่เป็นออดิชั่นรุ่นแรกก็เล่าให้ฟัง แต่ว่าแม่ไม่คิดว่าน้องลีโอจะมา
ครับผม
นะคะ ไม่คิดว่าจะมานะคะ มื้อนี้ก็ดีใจพี่น้องเฮาเนาะ ดีใจว่าก็แม่พรก็มีเซอร์ไพรส์นะคะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะคะ แต่ทีนี้เขามาจริง ๆ แล้วนะคะ น้องลีโอนะคะ ส่วนนี้พี่น้อง
ครับ ขอบคุณครับ
อีกท่านหนึ่งค่ะ พ่อผู้ใหญ่ค่ะ พ่อปนอค่ะ ค่ะ
เรา
เราคือยิ้มคักแท้เอื้อย
เราเว้าบ่ออกเดี๋ยวนี้ ลาวกำลังปล่อยหาง ลาวกำลังลอยลมเลย เดี๋ยวนี้ ลิ้วลี
ครับ สวัสดีท่านคณะกรรมการ สวัสดีพี่น้องนะครับ ที่ชมในไลฟ์ทั้งสองช่องเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ทางช่อง YouTube พร้อมกับเฟซบุ๊กทางพรภิรดีแฟนเพจ แล้วก็สวัสดีน้องลีโอ
สวัสดีครับผม
อายุ 21 ปี
แม่นครับ
โอ้ย เกณฑ์ทหารไปเนาะ
<laughs> ผ่อนผันอยู่ครับช่วงนี้
ผ่อนผัน เอาพี่น้อง สุ้มเสียงนะครับ โทนของเสียง สุ้มเสียง บุคลิกหน้าตา ก็ถือว่าเห็นนำกันพี่น้องครับ เห็นนำกัน ครั้งแรกที่มาออดิชั่นเพชรลำเพลินเนาะ
แม่นครับผม
ครับ รู้สึกอบอุ่นหรือแบบมีความรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่าเป็นกันเองครับผม อยู่เป็นกันเองแฮง
ครับ
แม่นครับ ย่างมากับเพิ่นก็มาทักทายมาอิหยังก็ดีอยู่ครับผม
นี่ครับ ครั้งแรกกับบรรยากาศในกลอนลำเพลินวอนเจ้าพ่อพลาญชัย
ครับผม
ครับ อันนี้คือพี่น้องครับ แจ้งให้พี่น้องในไลฟ์นี้พร้อม เพราะว่าในตอนนี้เฮาไลฟ์สำหรับศิลปินที่ออดิชั่นรอบ 3 นะครับ เข้าสู่ครอบครัวเพชรลำเพลิน ตอนนี้ใช้ซาวด์ดนตรีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรอบที่จะใช้ดนตรีสดเลยนะครับ วันนี้ก็หลายสิ่งหลายอย่างเฮาเห็นไปนำกัน อันนี้บ่ทันได้พิสูจน์ บ่ทันได้สรุปครับ ถือว่าเฮาเห็นแล้ว น้องลีโอคงจะเป็นขวัญใจชาวลีโอเพชรลำเพลินทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ขอบคุณ